1. สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ สินค้าและบริการกับการดำรงชีวิต การดำรงชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวันเราต้องใช้สินค้าและบริการที่จำเป็น ซึ่งเรียกว่าปัจจัย 4 ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ปัจจัย 4 เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพราะทุกคนต้องรับประทานอาหาร มียารักษาโรคในยามที่เจ็บป่วย มีเครื่องนุ่งห่มปกปิดร่างกาย และมีที่อยู่อาศัยไว้เป็น ที่พักพิง สินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ การดำรงชีวิตของทุกคนที่ขาดไม่ได้คือปัจจัย 4 ซึ่งปัจจัย 4 นั้นบางสิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสะดวกสบายและมีความพึงพอใจเรียกว่าสิ่งที่ต้องการหรือเป็นสินค้าที่ต้องการแต่อาจเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นรถยนต์โทรศัพท์โทรทัศน์ ตู้เย็นถึงแม้เราไม่มีสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้เหมือนคนในสมัยโบราณแต่ถ้าเราไม่มีปัจจัย 4 มนุษย์จะตายหมด ดังนั้นเมื่อเราจะใช้สิ่งของอะไรจึงควรพิจารณาว่าสิ่งใดมีความจำเป็นสิ่งใดไม่มีความจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการ สินค้าและบริการต่างๆเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มีทั้งสินค้าที่มีความจำเป็นและไม่จำเป็นดังนี้ สังคมศึกษาป.3 หน้า2จาก9 2. หลักการเลือกสินค้าที่จำเป็น สิ่งที่ควรพิจารณาก่อนตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิต ของเราควรมีหลักการในการเลือกซื้อสินค้าดังนี้ การวางแผนการใช้จ่ายเงิน การวางแผนการใช้จ่ายเงินเป็นสิ่งจำเป็นที่เราควรฝึกปฏิบัติให้เป็นนิสัย เพราะจะทำให้เราใช้จ่ายเงินได้เหมาะสม ทำให้เรามีเงินออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ไม่ว่าเราจะรายได้มากหรือน้อยเราก็ควรรู้จักใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และฉลาดซึ่งการใช้จ่ายควรปฏิบัติดังนี้ 1. วางแผนการใช้จ่ายของตนเองในการดำเนินชีวิตประจำวันต้องรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบการใช้จ่ายเงินของตนเองจะต้องรู้ว่าเรามีรายรับ รายจ่ายเท่าไรส่วนมากแล้วรายรับของนักเรียนจะเป็นเงินที่ได้รับมาจากผู้ปกครอง หรือการรับจ้างพิเศษในวันหยุดถ้านักเรียนไม่วางแผนการใช้จ่ายเงินก็จะทำให้ไม่มีเงิน เก็บออมนักเรียนควรเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเรียนมากที่สุดเช่นซื้อสมุดหนังสือเรียนปากกาไม่ควรเลือกซื้อสินค้าที่มีความฟุ่มเฟือยซึ่งไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราเพราะจะทำให้เกิดความสิ้นเปลือง 2. วางแผนการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมในฐานะที่เราเป็นนัก เรียนรายได้ส่วนมากจะมาจากการช่วยพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ทำงานแล้วจะได้ค่า ตอบแทนและบางคนอาจหารายได้เพิ่มเติมในช่วงวันหยุดหรือปิดเทอมอาจเก็บของเก่า หนังสือหรือสิ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วไปขายดังนั้นเมื่อมีรายได้แล้วก็ควรรู้จักการใช้จ่าย รู้จัก เก็บออมเพื่อจะได้มีเงินไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็น 3. ทำบัญชีรายรับรายจ่ายวิเคราะห์การใช้จ่ายที่จำเป็นและเหมาะสม การ จดบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองจะช่วยให้เราได้รู้ว่าในแต่ละวันนั้นมีรายรับราย จ่ายอะไรบ้างซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการวางผลการใช้จ่ายให้เหมาะสมโดยจะต้องไม่ใช้ จ่ายให้เกินรายรับเพื่อจะได้มีเงินเก็บออมไว้ 4. วางแผนการนำเงินที่เหลือจ่ายมาใช้อย่างเหมาะสมการใช้จ่ายอย่าง เหมาะสมหมายถึงการใช้จ่ายเงินให้น้อยกว่ารายรับที่ได้รับมาหรือใช้จ่ายให้พอดีกับ รายรับที่เรามีเราจึงควรต้องมีการวางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมโดยการเลือกสินค้า สังคมศึกษาป.3 หน้า3จาก9 3 และบริการต่างๆที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตต้องรู้จักเลือกสินค้าที่มีราคา ประหยัดคุณภาพดีตอบสนองความต้องการของเราให้มากที่สุดเพื่อจะได้มีเงินออม เก็บไว้มากๆครอบครัวจะได้ไม่เดือดร้อน การบริหารจัดการทรัพยากร ทรัพยากรหมายถึงสิ่งที่นำมาใช้แล้วก่อให้เกิดประโยชน์แบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นดิน นา แร่ถ่านหินป่าไม้น้ำมัน 2. ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิต สินค้าและบริการเช่นเครื่องจักรรถยนต์โรงงานเครื่องมือเครื่องใช้ต่าง หา ทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัย การผลิตสินค้าและบริการต่างๆทั้งประเภทที่จำเป็นและสนองความต้องการของ มนุษย์ล้วนต้องใช้ทรัพยากรในการผลิตทั้งสิ้นทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัยการผลิต ได้แก่ 1. ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ 2. ทุนและเครื่องจักร 3. แรงและสติปัญญา 4. ผู้ประกอบการ ความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภค ผู้ผลิตหมายถึงผู้ที่นำทรัพยากรมาแปรรูปเป็นสินค้าและบริการเพื่อตอบ สนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีความต้องการไม่จำกัด โดยอาศัยแรงงาน หรือ เครื่องจักรเช่นผลิตเสื้อผ้าผลิตอาหารผลิตของใช้ต่าง หา ผู้บริโภคหมายถึงผู้ที่เลือกใช้สินค้าและบริการต่างๆเพื่อตอบสนองความ ต้องการหรือเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายโดยการนำเงินหรือสิ่งของที่มีอยู่ไปแลก เปลี่ยนเช่นการชมภาพยนตร์การฟังดนตรีการรับประทานอาหาร สังคมศึกษาป.3 หน้า4จาก9 4. ความหมายของสินค้าและบริการ สินค้าหมายถึงสิ่งของที่ซื้อขายกันเพื่อนำมาตอบสนองความต้องการของ ตนเองทั้งการใช้รับประทานและใช้ทั่วไปเป็นสิ่งที่สามารถเก็บรวมไว้ได้หรือถ่าย ดอนให้ผู้อื่นได้เช่นอาหารเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ต่าง หา บริการหมายถึงการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆเช่นการบริการตัดเย็บ เสื้อผ้าตัดผมรถรับจ้างซึ่งการบริการนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเก็บไว้ได้เมื่อได้มาแล้วก็ ไม่สามารถถ่ายโอนให้ผู้อื่นได้ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เกิดจากความหายากของทรัพยากรกับ ความต้องการของมนุษย์ที่มีไม่จำกัด สินค้าและบริการมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคสาเหตุ เพราะ ทรัพยากรต่างๆที่มีตามธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดซึ่งส่วนมากจะใช้แล้วหมดไปทำให้ ผลิตสินค้าได้น้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคซึ่งมีอยู่จำนวนมาก แต่ ทรัพยากรที่มีจำกัดโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติซึ่งบางชนิดก็เริ่มขาดแคลนหายาก จึงเกิดปัญหาที่ไม่สามารถผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการได้อย่าง เพียงพอเราจึงควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าใช้อย่าง ประหยัดและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ภาษีหมายถึงเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนเพื่อนำไปใช้จ่ายในการ พัฒนาประเทศเช่นนำไปสร้างโรงพยาบาลโรงเรียน ถนน ภาษีถือเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของรัฐบาลซึ่งผู้บริหารประเทศต้องนำมา จัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน ดังนี้ 1. นำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการประจำและ ข้าราชการการเมืองซึ่งมีหน้าที่ทำงานเพื่อบริการประชาชนตามหน้าที่และความรับผิด ชอบและนำไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบริการต่างๆของทางราชการ 2. นำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้เจริญก้าวหน้าและอยู่ดีมีสุข สังคมศึกษาป.3 หน้า5จาก9 5. ประเภทของภาษี ภาษีแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. ภาษีทางตรงคือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามอัตราที่รัฐกำหนดเช่นเก็บจากเงินเดือนข้าราชการลูกจ้างและผู้ประกอบอาชีพต่างๆเรียกว่า ภาษีทางตรงมี2ลักษณะดังนี้ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ เช่นผู้ที่ประกอบอาชีพข้าราชการลูกจ้างพนักงานบริษัทค้าขายซึ่งจะต้องหักส่วนหนึ่งจากรายได้ส่งให้รัฐบาล ภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากกลุ่มบุคคลบริษัท ห้าง หุ้นส่วนเมื่อทำธุรกิจได้กำไรจะต้องหักกำไรส่วนหนึ่งให้รัฐบาล สังคมศึกษาป.3 หน้า6จาก9 6 2. ภาษีทางอ้อมคือภาษีที่รัฐบาลเก็บจากผู้บริโภคโดยการบวกเพิ่มไปในราคาสินค้าและบริการต่างๆ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่มคือภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการเช่น อาหาร เครื่องแต่งกายเครื่องใช้ต่างๆ ค่าน้ำประปาค่าโทรศัพท์ค่าไฟฟ้า ภาษีสรรพสามิตคือภาษีที่เก็บจากสินค้าประเภทฟุ่มเฟือยหรือสินค้าที่ นำเข้าจากต่างประเทศ เช่นบุหรี่เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์น้ำหอม ภาษีบำรุงท้องที่คือภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของที่ดินตามจำนวนที่ดินที่ ครอบครอง ภาษีโรงเรือนคือภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้าง อย่างอื่นซึ่งให้เข้าให้ประกอบการค้าหรือให้ผู้อื่นอาศัย บทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของผู้มีรายได้ที่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อรัฐบาล จะได้นำเงินภาษีที่ได้ไปบำรุงพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าการหลีกเลี่ยงโดย การไม่เสียภาษีหรือเสียแต่ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดจะต้องได้รับโทษทาง อาญาถึงขึ้นปรับหรือจำคุกแล้วแต่กรณี หน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษี หน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีได้แก่ 1. กรมสรรพากรทำหน้าที่จัดเก็บภาษีเงินได้ภาษีการค้าภาษีมูลค่าเพิ่ม 2. กรมสรรพสามิตทำหน้าที่จัดเก็บภาษีจากสินค้าต่างๆ เช่นเบียร์ สุรา เครื่องดื่ม 3. กรมศุลกากรทำหน้าที่จัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศและภาษี สินค้าที่ส่งออกไปขายต่างประเทศเรียกว่าภาษีขาเข้าและภาษีขาออก 4. หน่วยงานในท้องถิ่นเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การ บริหารส่วนจังหวัดจะจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีบำรุงท้องที่ภาษีป้ายและค่า ธรรมเนียมต่าง หาหะ สังคมศึกษาป.3 หน้า7จาก9 7. ประโยชน์ของการเสียภาษี การเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนดจะทำให้รัฐบาลมีเงินไปใช้จ่ายในการ พัฒนาประเทศด้านต่างๆ เช่น 1. เป็นค่าตอบแทนหรือเงินเดือนของข้าราชการซึ่งทำงานให้กับรัฐบาล และ รัฐวิสาหกิจเช่นครูทหารตำรวจแพทย์กำนันผู้ใหญ่บ้าน 2. เป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมเช่น โรงพยาบาล โรงเรียนสถานีอนามัยสะพานห้องสมุดสวนสาธารณะ 3. เป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันประเทศเช่นซื้ออาวุธเครื่องบินเรือรบ 4. เป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆเช่นการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนชาวไร่และประชาชนทั่วไป สินค้าและบริการที่รัฐจัดหาและให้บริการประชาชน ภาษีที่รัฐได้จัดเก็บจากผู้มีรายได้ถือได้ว่าเป็นรายได้ที่สำคัญของรัฐเพื่อรัฐ จะได้นำรายได้ที่จัดเก็บได้ไปใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการพัฒนาประเทศในด้าน ต่างๆและให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งการให้บริการ ของรัฐจะมี2รูปแบบ คือ 1. บริการที่รัฐจัดหาให้โดยตรงรัฐได้จัดตั้งหน่วยงานเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆดังนี้ 1.1 ด้านการศึกษารัฐให้บริการโดยการจัดตั้งโรงเรียนและให้ประชาชนได้ รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายรัฐเป็นผู้ดำเนินการให้ อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 1.2 ด้านสาธารณสุขรัฐให้บริการโดยผ่านทางโรงพยาบาลของรัฐ สถานี อนามัยศูนย์อนามัยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งประชาชนจะเสียค่าบริการตามอัตราที่รัฐ กำหนดซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำและมีโครงการรักษาฟรีกับผู้ที่ยากจนด้วย 1.3 ด้านกีฬาและพลานามัยรัฐให้บริการโดยการจัดสร้างสนามกีฬาตาม สถานที่ราชการหรือหน่วยงานต่างๆเช่นการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมต่าง หาหะ เช่นสมาคมแบดมินตันสมาคมฟุตบอลและจัดสร้างสวนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้ มีที่พักผ่อนหย่อนใจ สังคมศึกษาป.3 หน้า8จาก9 8 2. บริการที่รัฐขัดให้ในรูปของรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นองค์กรของรัฐที่ประกอบ ธุรกิจโดยมีรัฐบาลเป็นเจ้าของมีดังนี้ 2.1 ด้านสาธารณูปโภคด้านนี้มีความจำเป็นสำหรับประชาชนโดยส่วนรวม เช่นไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์ยาขององค์กรเภสัชกรรมซึ่งช่วยให้ประชาชนได้รับ ความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตประจำวันได้รับบริการอย่างเพียงพอและราคาไม่ สูงเกินไป 2.2 ด้านสื่อสารมวลชนการขนส่งเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของประชาชน รัฐจึงให้บริการผ่านทางองค์การขนส่งมวลกรุงเทพ ขสมก.บริษัทเดินอากาศไทย การบินไทยไปรษณีย์ไทย การแข่งขันทางการค้า การแข่งขันทางการค้าคือการที่ผู้ผลิตผลิตสินค้าที่เหมือนกันหลายรายนาม สินค้ามาจำหน่ายหรือเสนอขายสินค้าแข่งขันทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้า และ บริการตามความพอใจของตนและจะทำให้สินค้าชนิดนั้นๆมีราคาที่ลดลงอาจจะส่ง ผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการ กลยุทธ์ในการแข่งขันทางการค้า การที่ผู้ผลิตและร้านค้าพยายามหาวิธีการในรูปแบบต่างๆเพื่อให้สินค้า และบริการของตนขายได้ดีเรียกว่ากลยุทธ์ทางการค้าซึ่งรูปแบบของกลยุทธ์ที่มีการ แข่งขันกันในปัจจุบันมีดังนี้ 1. กลยุทธ์ด้านราคาเช่นขายสินค้าให้มีราคาถูกกว่าผู้ขายรายอื่นเช่น ร้าน ป้าแจ๋วขายเงาะกิโลกรัมละ20 บาท ซึ่งมีราคาถูกกว่าเงาะของร้านลุงสุขที่อยู่ติดกัน ซึ่งขายเงาะกิโลกรัมละ25 บาท 2. กลยุทธ์ด้านการโฆษณาเช่นการนำดาราที่มีชื่อเสียงมาโฆษณาว่าเป็นผู้ที่ ใช้สินค้าชนิดนั้นแล้วได้ผลดีทำให้แฟนๆที่ชื่นชอบดาราคนนั้นอยากจะซื้อสินค้ามาใช้ ตาม 3. กลยุทธ์ด้านคุณภาพและมาตรฐานเช่นการรับรองความสะอาด ความ ปลอดภัยของสินค้าซึ่งมีหลักฐานการรับรองจากองค์กรต่าง หาหะ สังคมศึกษาป.3 หน้า9จาก9 9 4. กลยุทธ์ด้านการให้สินเชื่อเช่นการให้ผ่อนสินค้าเป็นงวดงวดโดยไม่คิดดอก เบี้ย 5. กลยุทธ์ด้านอื่นๆเช่นการทำให้สินค้าน่าสนใจโดยการบรรจุหีบห่อที่สวย งาม ผลกระทบของการแข่งขันทางการค้า การแข่งขันทางการค้าจะทำให้การนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้เพิ่มขึ้นเกิน ความจำเป็นเพราะผู้ผลิตหรือผู้ขายจะเพิ่มการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ บริโภคที่มีไม่จำกัดจึงส่งผลให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมมลภาวะเป็นพิษนอกจากนี้ผู้ ผลิตอาจลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้สินค้ามีราคาถูกลงทำให้สินค้าไม่มีคุณภาพและอาจ ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคได้ สังคมศึกษาป.3 สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ PDF เปิดด้วย